สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมมีคาบทที่ห้าข้อแปดค่ะ และคนที่เหลืออยู่ของยาโคบจะอยู่ท่ามกลางประชาชาติ ท่ามกลางชนชาติมากมาย ดังสิงห์อยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์ป่า ดังสิงห์หนุ่มอยู่ท่ามกลางฝูงแพะแกะ ซึ่งเมื่อมันผ่านไป มันก็เหยียบย่ำและฉีกเสีย ไม่มีใครช่วยกู้ได้ พระคัมภีร์ที่ยกมานี้สะท้อนความจริงให้เราทุกคนในปัจจุบันต้องตระหนักด้วยว่าเราคือคนที่เหลืออยู่ของยาโคบด้วยหรือไม่ พระเจ้าให้มีคาเปิดเผยว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เหลืออยู่ของอิสราเอลที่จะต้องเผชิญกับความโหดร้ายอยุติธรรม และที่สำคัญคือไม่มีใครช่วยกู้คนเหล่านั้นได้ คำพยากรณ์ที่เป็นเหมือนอุปมาเหล่านี้ คนอิสราเอลไม่เข้าใจแน่นอนว่ามีคาหมายถึงอะไร คนที่เหลือของยาโคบเหตุใดจึงมีสภาพเหมือนสิงห์ท่ามกลางฝูงสัตว์ป่า เหตุใดจึงเป็นสิงห์หนุ่มท่ามกลางฝูงแพะแกะที่จะถูกมันเหยียบย่ำและฉีกเสีย สภาพคนอิสราเอลหลังจากการตีสอนของพระเจ้าจะเป็นสิงห์ที่เรียนรู้บทเรียน แต่ยังไม่อยู่ในสภาพพร้อมที่จะต่อสู้หรือยืนหยัดใดๆได้ด้วยกำลังตนเอง เป็นสิงห์แต่ต่อสู้กับแพะแกะก็ไม่ไหว ไม่มีใครช่วยกู้ได้นอกจากพระเมสสิยาที่มีคาได้เปิดเผยมาก่อนแล้วในข้อสี่ว่าพระเจ้าจะส่งผู้เลี้ยงมาเพื่อยืนหยัดในคำสอนของพระเจ้า เราทุกคนในปัจจุบันก็เป็นเช่นอิสราเอลที่ผ่านสถานการณ์การตีสอนจากพระเจ้าได้เช่นกัน หลายครั้งในวาระที่เราทำผิดบาปต่อพระเจ้า เราสารภาพและกลับใจ เราจะตกอยู่ในภาวะที่รู้ตนเองว่ามีกำลังขึ้นในพระเจ้า เช่นเดียวกับสิงห์ แต่การที่เราต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ว่าจะเป็นฝูงสัตว์ป่า หรือฝูงแพะแกะ เราก็เรียนรู้ที่จะยืนยึดพระเจ้าเป็นผู้ช่วยกู้สำหรับเรา ไม่ให้เราถูกเหยียบย่ำและฉีกไปในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่การพึ่งพากำลังแห่งสิงห์ของตนเอง ใช่หรือไม่ ขอพระเจ้าช่วยกู้เราทุกคนจากสถานการณ์เหล่านี้ด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน